ตีผ่านไปหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบาดแผลกันนะครับ ซ้อมมาอันหนึ่งนะครับ เร็ว เร็ว นะครับ ดูนะครับ เป็นหนึ่งอันนะครับ นะครับ บาดแผลนะครับ
ได้ถือย่างปลาเสร็จไปแล้ววะหนึ่งตัวน่ะ อย่าปลาไก่ด้วยนะ ปลาไก่ไม่ย่างก็กินย่างเล่น
บาดแผลโดนมานะครับ ตีมาหนึ่งอันนะครับ
ปลาไก่ดูย่างเล่น
ก็ไม่บอบช้ำเท่าไหร่นะครับ สำหรับพ่อพันธุ์นะครับ สองกิโลห้านะครับตอนนี้อัปเดต
เนอะกินพริกเกลือ
มานะครับมาล่อนะครับ
สองชั่วโมงพอมาตัวจะขมือ เดี๋ยวขายก็ยังหมดเดี๋ยวยังหมด
ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ
เยอะมากกินตัวใหญ่
อันเดียวว่าไม่ถือว่าเจ็บตัวมากนะครับ
ไปตีแล้วเนี่ยเขาเหนือ โอ้โหเขาก็ลงแบบโอ้โหไปขึ้นก่อนก่อน ไป
จอปาจอปีเอาเกียร์
เออ แล้วก็หนึ่งโลอ่ะพี่ขน ไม่ได้แค่ไก่ก็เจ็ดสองโล โอ้โหโอ้โหมันก็ เออของคุณก็ของคุณไปไอ้เนี่ยเอาไปที่มันไปหาเลย
สองกิโลครึ่งนะครับเวทสองโลครึ่งนะครับ
สมบูรณ์วะยะ ชีวิต
ก็จบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ